เน้นย้ำนะครับสิ่งที่ครสเล่าเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าใจไม่ต้องรู้ไม่ต้องคิด เพราะนั้นไม่ต้องแบกสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับคำว่าชีวิตคู่กับคำว่า คู่ ชีวิต ให้เวลาในใจคิดเอาเอง 1001 มันคืออะไรในแต่ละ ภาษาที่ว่าคู่ชีวิต 1001 1002 นับเอาเองนะอ่ะชีวิตคู่ ชีวิต คู่ ก็แสดงว่าอะไรคำว่าคู่ก็คือสองเนาะนี่ หนึ่งเป็นสองชีวิตเนาะชีวิตมันร่วมรวมมันร่วมความรวมกันก็คือเป็นสองก็เป็นคู่ ทีนี้มาคำว่า ชีวิตคู่นะคู่ชีวิตคู่เป็นสองรวมเป็นหนึ่งเดียว แสดงว่าหนึ่งออกเป็นสอง ไอตัวล่างก็คือสองสองใช่ไหมครับคู่สองรวมเป็นหนึ่ง ก็สามเหลี่ยม V shape คำถามอยู่ว่า อาเจียนหรือ คุณผู้ฟุงเนี่ย ใช้ตัวไหนอยู่ หรือกำลังสูตรอยู่ <laughs> สูตรอะไรวะสูตร <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์มาสูตร เพราะว่า ไร้คู่ก็คือสูตรนะครับ เสร็จคำถามว่า หนึ่งออกเป็นสอง โอเคไหม หนึ่งออกเป็นสองแสดงว่า อะไร ชีวิตคู่เนี่ยหนึ่งแตกออกเป็นสองชีวิตมันคู่แล้วมันต้องเป็นคู่ มันเป็นชีวิตเดียวไม่ได้มันต้องเป็นคู่ ถ้าสองรวมเป็นหนึ่งก็คือคู่ ชีวิตสองรวมเป็นหนึ่ง ในใจของเจื้อนเจื้อนคิดว่าตัวเอง อยู่ในสัดส่วนใดแต่ถ้าเป็นอาเจียนก็ คู่ คู่ ต้องมีคู่ชีวิตหรือว่าชีวิตคู่วะ ถ้าใครรู้ลอง ตอบมาที่ใต้คอมเมนต์หน่อยคิดแทนหน่อยคิดแทนหน่อยอ้าวเดี๋ยวบอกไม่ให้คิด <laughs> ว่าไม่ต้องรู้ไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องคิดอ่ะเอาลองดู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 เจอกันที่ใต้คอมเมนต์ ได้แล้วเพื่อนๆขอเจียนนะนี่ขอเจียนนะ พอเป็นหอเจียนนะ ได้ทั้งคู่ครับถามว่าทำไมมันเป็นชัตเตอร์ เดี๋ยวมันก็หนึ่งเป็นสองเดี๋ยวมันก็สองเป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นได้ทั้งอะไรชายและหญิง เป็นได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของ รวมถึงนะ รวมถึง ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สิ่งของ <laughs> เฮ้ยพอเป็นชัตเตอร์เสร็จ ก็ washer เนาะเดี๋ยวนะชัตเตอร์ยังไม่ถึง washer แล้วกันนะ เอา washer กันจาก washer ถอยหลังไปได้เป็นหลังเลนแล้วครับ เนี่ยหลังกระดาน ก็ทุกคนสามารถนะไม่ใช่เจียงคนเดียวไม่ได้ผูกขาดนะครับทุกคนสามารถหมดเลยแล้วแต่ว่า ธรรมชาติของตัวเราไม่เดียวนะเอาอันนี้ธรรมชาติของตัวเรา จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขสิ่งแวดล้อมรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหรือไปด้วยกันกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจึงจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือธรรมชาติ เป็นได้หมดนะไม่มีขีดจำกัด แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์